ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอาสาจราจรต้องชื่นชมน้ำใจพวกเขาเมืองพัทยาชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
ทำอะไรทำได้หมดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
ถูกต้องครับ
อ่า
รถคันซ้ายไงวิ่งกินขวารถคันหน้าช้าลงนิดหน่อยรถคันหลังที่มาอยู่คอยขอจงค่อยๆวิ่งให้
ยกเว้นไปจับนายกเมืองจับไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหล่านี้คืออาสาจราจรของเมืองพัทยาที่อดีตนายกเมืองพัทยาจัดตั้งขึ้นมาให้คอยช่วยสนับสนุนแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดบางช่วงบางเวลาและคอยช่วยสนับสนุนการทำงานของตำรวจจราจร
หน่วยของเราชื่อว่า
ศูนย์ทัพยาสองสามหนึ่งศูนย์ครับ
มีสมาชิกเท่าไหร่ครับ
หกสิบนายครับผม
เราทำงานโดย
ไม่มีเงินดาวเงินเดือนครับมาด้วยจิตอาสาล้วนๆเลยครับ
ใจเราก็อยากจะช่วยสังคมเนาะ
ใช่ครับใจละใช่ครับผม
เพราะเราอยู่ที่นี่มีอะไรช่วยกันได้ก็ก็ช่วยกันไป
บางครั้งอาจเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุซึ่งหน้าซึ่งอาสาจราจรเหล่านี้ก็เข้าปฏิบัติงานได้ทันที
เสียงตอบรับจากพี่น้องเราเป็นไงบ้าง
ก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะดีครับ
เนาะ
ครับผม
ก็ต้องดีแน่นอนเพราะว่าคนกำลังเดือดร้อนแต่ว่ามีคนไปไปช่วยเนี่ยก็โอเค
ก็ก็ก็ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เหตุไม่คาดคิดบางครั้งพวกเขาก็ทำได้
จับงู
จับได้
จับได้
จับตะกรวด
จับได
จับได้
้
จับตุ๊กแก
จับได
จับได้้
พวกเขาไม่มีเงินเดือนแต่ทำงานช่วยสังคมคล้ายๆกับจิตอาสาคือทำด้วยใจ
ไม่มีใครไม่รู้จักพัทยาแต่น้อยคนนักที่จะรู้จักพัทยาพัทยาก็คือชื่อเมืองเก่าชื่อพื้นที่เก่าของพัทยาสมัยพระเจ้าตากมาทางทิศตะวันออกเพื่อกลับไปกู้กรุงศรีอยุธยาที่ถูกพม่ายึดไปการเสียกรุงครั้งที่สองพัทยาหรือทัพยาที่นี้มีส่วนสำคัญอย่างสูงสุดของกองทัพเรือของพระเจ้าตาก
ช่วยการจราจรติดขัด
จัดไป
จัดไป
สรุปไปสรุปมาให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าปัจจุบันทุกมุมเมืองทั่วประเทศไทยมีปัญหามากมายถ้าเรามีชุดเคลื่อนที่เร็วแบบอาสาจราจรของเมืองพัทยาไว้ช่วยบรรเทาอย่างนี้ก็ดีครับ
ช่วยสังคมช่วยเมืองช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้คน
เพราะพวกเราคือ
จิตอาสาแห่งเมืองพัทยา
จิตอาสาของเมืองพัทยา
ช่างสุขมากล้นเกิดเป็นคนชลบุรีไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ก็ดีอยู่ชลบุรีสุขีจริงท่านเชื่อพี่เถิดน้องมาอยู่ชลบุรีด้วยกันทั้งกลางคืนกลางวันจะพาจอมขวัญหัวเราะลูกเดียว <laughs> ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยู่จุดไหนมุมใดคนไทยยังมีใจช่วยเหลือกันเหมือนอาสาจราจรของเมืองพัทยาชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
เชื่อพี่เถิดน้องมาอยู่ชลบุรีด้วยกันทั้งกลางคืนกลางวันจะพาจอมขวัญหัวเราะลูก